เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้สีสวยเงางามครับรูปทรงสวยงามมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับตามรูปเลยครับมีไฟท้ายแตกครับกับสีมีรอยหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นซันนี่โฉมท้ายแตงโมนะครับสวยหรู VIP ครับกับราคาย่อมเยาเพียง 88,000 บาทเท่านั้นนะครับรถปี 05 นะครับปี 2005 88,000 บาทเท่านั้นครับเครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าภายในสะอาดนะครับเป็นเบาะหนังสไตล์ VIP เลยทีเดียวครับเครื่องดีเกียร์ดีครับไม่เคยแก๊ส พิกัดดูรถอยู่หนองจอกครับคันนี้ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ นี่ครับภายในเป็นเบาะหนังครับตัดกับแผงสวิตช์ลายไม้แผงประตูลายไม้สไตล์ VIP ครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าครับไม่มีรอยชนหนักสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ